จุดธูปปักธูปเดินเข้าทางขวาทางเดียวนะครับขวามือไปทางเดียว ในถ้ำมีห้ากระถางกระถางละสามนะครับกระถางละสาม เตรียมยิ้วเทียมเต็งใส่ตู้เลยครับเตรียมยิ้วเทียมเต็งบวงซื่อเฮงเตรียมเต็งเฮงเฮงขอให้โชคดีนะครับขอให้มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยไม่จนไม่ป่วยร่ำรวยตลอดกาลเฮงเฮงรวยรวย ครับจุดธูปปักธูปเดินเข้าขวามือครับไปทางขวาทางเดียวนะครับเข้าขวามือ นะครับต้องกราบขออภัยสาธุชนทุกท่านนะครับที่เดินทางมานมัสการเจ้าพ่อเขาใหญ่ ครับสวัสดีครับ วันนี้เดินทางมาจากเวียงป่าเป้านะครับท่านนายก ก็ขอให้ครอบครัวของท่านและสาธุชนทุกๆท่านนะครับที่เดินทางมานมัสการเจ้าพ่อเขาใหญ่ในวันนี้ก็ขอให้ท่านสำเร็จหวังทุกประการ ครับและขอให้ท่านนายกได้รับการเลือกตั้งทุกๆสมัยไปนะครับขอให้มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง สาธุชนทุกท่านเลยนะครับที่เดินทางมานมัสการวันนี้ขอให้บุญบารมีเจ้าพ่อเขาใหญ่ดลจิตดลใจให้ท่านและครอบครัว นะครับเฮงเฮงรวยรวยครับ ครับจุดธูปครับเดินเข้าด้านขวานะครับแหมจุฬาเออจีราตัวมันนิดเดียว ไปยืนเบียดกับเขาครับ ไม่ทันไรก็ร้องไห้แล้ว พุทธพุทธ ดูแลเสื้อลายอ่ะ ครับขอให้ท่านมีสีสุขร่ำรวยเงินทองหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยไม่จนไม่ป่วยร่ำรวยตลอดกาลเฮงๆรวยๆครับ